สวัสดีค่ะ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะ น้ำตาลจะพาไปแนะนำนะคะ รถไถมือสองนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายราคาให้ด้วยกันนะคะ ราคาย่อมเยากันทั้งนั้นเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาแนะนำนะคะ รถไถมือสองคันแรกให้ด้วยกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ มีดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ เป็นผานใหม่เลยนะคะ หลังคาก็เป็นหลังคาใหม่นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ รถไถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่า มาคันที่สองเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ขออภัยค่ะ คันนี้จะมีดันดินด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี หกสี่ นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สวยๆเลยค่ะ อ่า คันต่อมาค่ะ คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ อุปกรณ์มีชิ้นเดียวนะคะ จะมีดันดินด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันต่อไปเลยค่ะ คันนี้เป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันนะคะ คันนี้จะ มีอุปกรณ์ชิ้นเดียวนะคะ จะเป็นดันดินด้านหน้านะคะ สภาพยังสวยๆเลยค่ะลูกค้า คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี หกสี่ นะคะ ราคาจะอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วันนี้จะรีวิวเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายคันมากๆที่เข้ามาวันนี้ คันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันค่ะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี หกสี่ นะคะ อุปกรณ์ก็มีชิ้นเดียวเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น ดันดินด้านหน้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สวยๆเลยค่ะหลังคาไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ด้านหลังเหมือนกันค่ะ แห้งๆเลย คันต่อมาค่ะ คันนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันนะคะ ก็อุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินด้านหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นผานพรวนดินด้านหลังค่ะ ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะคุณลูกค้า ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อ่ะ คันต่อไปกันเลยนะคะ เร็วๆเลย คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินด้านหน้า และก็ผานพรวนดินด้านหลัง จดทะเบียนปี หกสาม ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาเลยนะคะ คันนี้เป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง สภาพสวยๆ จดทะเบียนเมื่อปี หกสาม ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้น มีผันดันดินด้านหน้า แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง เป็นผานใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ สภาพดีมากเลยค่ะ คันนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ จดทะเบียนปีหกหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะคันนี้ วันนี้จะไปเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกแล้วส่วนคันนี้นะคะเป็นตัวเปล่าค่ะ ไม่มีดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง คันนี้นะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะคะคุณลูกค้า คันนี้เป็นยันมา อันนี้ติดจองไปแล้วนะคะคันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด จดทะเบียนปีหกสามนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็จะเป็นดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังเหมือนกันค่ะ คันต่อมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้จดทะเบียนปีหกสอง ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ คันต่อมา อิเซกินะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น สี่สิบ แรงนะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นให้ด้วยกัน ก็จะมีดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง จดทะเบียนปีหกหกศูนย์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทราคาต่อมานะคะอ๋อขอโทษค่ะ คันต่อมานะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้จะมีอุปกรณ์ชิ้นเดียวนะคะ จะเป็นดันดินด้านหน้าอย่างเดียว คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้า ราคาก็ไม่แรงอ่า คันต่อมาค่ะ คันนี้คูโบต้า แอล สี่ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ อุปกรณ์สองชิ้น มีดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ ราคาคันนี้จะอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราขายราคาตามสภาพนะคะ ทุกคันเลย อ่า หลังคาตัวนี้จะแตกหน่อยนะคะ คันนี้ก็คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง จดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ ลูกค้าท่านไหน ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้านของเรา ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกในการเข้ามาชมได้ที่ร้านก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ